สวัสดีครับนักเรียนนะครับ สวัสดีครับนักเรียน สี่จุด ห้า แล้วก็ สี่จุดเจ็ด คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่ครูแซมจะมาออนไลน์นะครับ ในการสอน เกี่ยวกับความสัมพันธ์และฟังก์ชัน แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์ให้กับพวกเราสองห้องอีกหนึ่งครั้งนะครับ ข่าวล่าสุดที่ครูแซมอัดไปจะประมาณ สิบ นาทีนะครับ เราจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นการบ้านให้กับพวกเรามานะครับ ทีนี้ครูแซมจะไปในเรื่องต่อๆไปนะครับ ก็คือเรื่องเนี้ยครับ ตัวผกผันของความสัมพันธ์อยู่ เรายังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ แต่วันนี้เราจะมา รู้จักโดเมนและเลนส์ของความสัมพันธ์ แล้วก็การเขียนกราฟ ของความสัมพันธ์แบบง่ายๆ นะครับ เขียนแบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูแซมจะอธิบายนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อที่สี่ก่อนครับ อันนี้ครูแซมไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เอาแค่ง่ายๆพอตัวนี้นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าจงหาตัวความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ เอาเอาแบบนี้ง่ายๆเลยครับ ตอบลอกมาก่อน ลอก r มาครับ r เท่ากับ เซตของ x กับ y ใช่ไหมครับ โดยที่ y เท่ากับ อันนี้ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เราก็เปลี่ยนเป็น x เท่ากับ r อะไรนะ ตรงนี้ก็เป็น square root เก้าลบ y ใช่ไหมครับ จาก x เป็น y จาก y เป็น x นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น y น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เมื่อนะครับ เมื่อตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะกลายเป็นเจ็ดลบ y อันนี้ก็กลายเป็นเมื่อ y มากกว่าสอง อันนี้พอ แค่นี้พอนะครับ ครูแซมต้องการแค่นี้ เพราะว่ารายละเอียดอย่างอื่นๆ เรายังจะต้องไปหาอีกที เพราะว่ามันต้องจัดรูปนะครับ แต่ไม่จัดก็ได้ครับ เพราะว่าพวกเราหาโดเมนและเลนส์เป็นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ไม่กลัวนะครับ ทีนี้มาลองดูกราฟของความสัมพันธ์ครับ อันนี้ครูแซมไม่ลงรายละเอียดเยอะนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้สอนเรื่องการวาดกราฟใช่ไหมครับ แต่ครูแซมอยากจะสอนให้นักเรียนทราบนิดนึงว่ามันวาดกราฟอย่างไรนะครับ ตามปกติเราต้องไปวาดกราฟความสัมพันธ์เป็นก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเป็นวาดกราฟของอ่า inverse อีกที แต่ทีนี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวครูแซมจะมาอธิบายให้ให้ให้คร่าวๆนะครับ ในที่นี้ครับ ในเรื่องนี้เขาบอกว่า กราฟของความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าอยากได้กราฟของ อ่า inverse นะครับ ก็ต้องมีแกนสมมาตรขึ้นมาตัวนี้ แต่ทีเนี้ยครูแซมว่าเรื่องแกนสมมาตรนะครับ มันจะดูยุ่งยากนิดนึง เราจะใช้หลักการของอ่าในเรื่องของ ตัวผกผันก็คือสลับ x สลับ y คร่าวๆ แล้วเราก็มาวาดรูปเลยนะครับ เดี๋ยวครูแซมจะลองทำให้ดูนะครับ อ่าไปดูข้อแรกครับ ดูข้อนี้นะเด็กๆ อันนี้ มาดูข้อนี้นะครับ R inverse พวกเราเคยหามาแล้วทบทวนนิดนึง KruSaM ทบทวนนิดนึง อันนี้ก็กลายเป็นจากหนึ่ง สองก็กลายเป็นสอง หนึ่งใช่ไหมครับ จาก สาม สองก็กลายเป็นสองเอ้ยจากสอง สาม จากสอง สามก็กลายเป็นสาม สองจาก ลบหนึ่ง สามก็กลายเป็นสามกับลบหนึ่งนะครับ จากลบสาม สองก็กลายเป็นลบสองกับลบสามจากหนึ่งกับลบสามก็กลายเป็นลบสามกับหนึ่งใช่ไหมครับ ก็จะเสร็จแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นวิธีการก็คือให้นักเรียนนะครับ เอากราฟเนี้ยเอาจุดเนี้ยไปพอตลงนะครับ การพอตกราฟเนี่ยพวกเราเรียนมาแล้วตั้งแต่มสามนะครับ ก็คร่าวๆ ตอนนี้ค่าสูงสุดมันคือเลขอะไรล่ะ เลขสุดก็คือเลขสามใช่ไหมครับ กับลบสามใช่ไหมนักเรียนก็ไปพอตกราฟ โอ้ถ้าพอตกราฟนี่เร็วมากเลยนะหนึ่ง สอง สาม อันนี้ลบหนึ่งลบสองลบสามใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้ก็กลายเป็นหนึ่ง สอง แล้วก็สาม นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น ลบหนึ่งลบสองแล้วก็ลบสามใช่ไหมครับ อันนี้ก็เอาแค่นี้พอนะครับ จุดแรกนะครับ พิกัดจุดแรกคือสองกับหนึ่ง x เป็นสอง y เป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้ พิกัดจุดที่สองนะครับ จุดจุดแรกคือตรงนี้นะ จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สองคือ x เป็นสาม y เป็นสอง จุดนี้ใช่ไหมครับ พิกัดจุดที่สามก็คือ x เป็นสาม y เป็นลบหนึ่ง x เป็นสาม x เป็นสาม y เป็นลบหนึ่ง x เป็นสาม y เป็นลบหนึ่งอ่าอยู่ตรงนี้ ครับเนี่ยให้มันตรงกัน นะครับ จุดที่สี่ x เป็นลบสอง y เป็นลบสาม x เป็นลบสอง y เป็นลบสามตรงนี้ครับ จุดที่ห้า x เป็นลบสาม y เป็นหนึ่ง แค่นี้เองนะครับ อันนี้พอจุดเป็นกราฟคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ในการเรื่องของการพอจุดธรรมดาเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนส่วนตัวนี้ก็อย่างที่ KruSaM เคยสอนครับอ่ะเอาคร่าวๆ อันนี้ลอกโจทย์มาครับ ไม่มีอะไรครับ x y อันนี้คงที่เหมือนเดิมครับ z บวกคูณ z บวกเหมือนเดิม แต่เราจะมาเน้นหนักเรื่องข้างหลังครับ ข้างหลังจะต้องเปลี่ยนเป็น y จาก y จาก y น้อยกว่าเท่ากับ x ใช่ไหมครับเนี่ย จาก y น้อยกว่าเท่ากับ x ก็กลายเป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ y และและอะไรครับ และอะไรนะ y น้อยกว่าเท่ากับห้าใช่ไหมครับ ก็จบแล้วนะครับ ส่วนเรื่องกราฟเดี๋ยว KruSaM มาสอนก็แล้วกันนะครับ อันนี้ KruSaM สอนแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพวกเราไปเรียนเรื่องนี้นะ ย้อนกลับไปดูคลิปล่าสุดนะครับ อันนี้การบ้านก็แล้วกัน อันนี้ลอกมาครับ ส่วนอันนี้เปลี่ยน นะครับครูครูแซมเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ครับโอเคนะการบ้านนะเด็กๆนะ ส่วนกราฟไม่ต้องก็ได้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ คล้ายๆกัน นะครับ โอเค ต่อไปไปดูข้อต่อไปนะครับ เนี่ยที่วันนี้ครูแซมตั้งใจจะมาสอนก็คือตัวนี้ครับเด็กๆในเรื่องของการเขียนกราฟคร่าวๆครับ นะครับเขาบอกว่า จงเขียนกราฟตัวผกผันเห็นไหมครับกราฟตัวผกผันของความสัมพันธ์นะครับ โดยใช้แกน x แกน y เป็นแกนเดียวที่เขากำหนดให้ต่อไปนี้ นะครับ ทีนี้ KruSaM วิธีการของ KruSaM วันนี้ที่แบบใช้วิธีลัดคือ นักเรียนเห็นจุดตัดของกราฟใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยว KruSaM ขยายไม่ได้ไม่เป็นไรครับเนี่ยนักเรียนเห็นจุดสองจุดนี้ไหม อันนี้คือจุดเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือจุดอ่า x เป็นสอง y เป็นศูนย์พิกัดจุดจะต้องมา x มาก่อนนะ อันนี้คือพิกัดจุดอะไรครับ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสามใช่ไหมครับ อันนี้คือ r ปกติครับเด็กๆ อันนี้คือ r อันนี้คือ r ทีนี้ r inverse หนูควรจะอยากจะรู้กราฟใช่ไหมครับ หนูควรกำหนด r inverse มา โดยใช้คุณสมบัติของมันก็คือสลับ x สลับ y ก็คือศูนย์กับสองแล้วก็ r inverse ก็ต้องเป็น ลบสามกับศูนย์เสร็จแล้วเอาจุดตรงนี้ครับ จุดสองจุดเนี่ยไปพลอตลงกราฟคร่าวๆ มันก็จะได้ ครับ อันนี้ครูครูแซมให้แล้วนะ โอเค งั้นเราก็ลองมาพลอตครับ x เป็นศูนย์ y เป็นสอง x เป็นศูนย์ y เป็นสองอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม ต่อมา x เป็นลบสาม y เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ ลากใส่กันครับ อืม เพื่อนมันไอ้เพื่อนมันครับ เดี๋ยว KruSaM ใช้สีเขียวในการลากก็ได้ เนี่ยครับ กราฟก็จะเป็นประมาณนี้ครับเด็กๆจบแล้ว เนี่ยกราฟของ r inverse ครับ จบแล้ว โอเคไหมหนึ่งข้อจบแล้วนะ อ่ามาดูข้อต่อมา KruSaM ทำอีกข้อหนึ่งนะ เดี๋ยว KruSaM จะให้การบ้าน แล้วจะได้จบคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับ จะได้ไม่ยาวนักเรียนจะได้ไม่ต้องเบื่อนะครับอ่ะวิธีการหากราฟ inverse ใช่ไหมหาจุดที่สำคัญสามจุดครับ เพื่อดูแนวโน้มของกราฟอ่ะจุดแรกคือจุด x เป็นศูนย์ เดี๋ยว KruSaM ใช้เส้นเล็กๆก่อนนะบ้าง x เป็นศูนย์ y เป็นลบสี่ใช่ไหมครับลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ใช่ไหมครับอ่ะ ทีนี้อันนี้สำคัญนะครับ ต้องหาให้เจอ อันนี้รับหนึ่งสองสามสี่อันนี้ x เป็น สี่ y เป็นศูนย์ อันนี้ พิกัดจุดนี้ก็ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ x เป็นลบสี่ y เป็นศูนย์ y ไม่ได้ขึ้นลงครับ y ก็เลยเป็นศูนย์ทีนี้พอสลับอยากได้ r ธรรมดาใช่ไหมอยากได้ r inverse ใช่ไหมครับอยากได้ r inverse ก็สลับมา r inverse ก็ต้องเป็นศูนย์กับลบสี่แล้วก็อะไรนะ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นอะไรนะ เปลี่ยนใหม่เป็น อ่าเท่าไหร่ลบสี่กับศูนย์ใช่ไหมครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ก็จะเป็น ศูนย์กับสี่ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ หนูได้ r inverse แล้วเนี่ย อันนี้พวก r inverse หมดแล้วเนี่ย นักเรียนก็เอาไปพลอตจุด แล้วก็จะได้คำตอบ แล้วเราก็ลากจุดคล้ายๆ รูปที่เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นรูปพาราโบลาเหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่ามันจะไปทางไหนตามจุดที่เรากำหนดนั่นเอง อันนี้ r inverse หมดเลยนะเด็กๆ อ่ะ มาลองพลอตกราฟครับ จุดแรกคือศูนย์กับสี่ x เป็นศูนย์ y เป็นสี่ x เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ x เป็นศูนย์ y เป็นสี่ อยู่ตรงนี้ครับ จุดนี้ x เป็นศูนย์ y เป็นสี่นะ เด็กๆครับ x เป็นศูนย์เนี่ย x เป็นศูนย์ y เป็นสี่เนี่ย ต่อมา x เป็นลบสี่ y เป็นศูนย์ x เป็นลบสี่ y เป็นศูนย์นี่จุดนี้ x เป็นลบสี่ y เป็นศูนย์อยู่จุดนี้ ต่อมาจุดที่สาม จุดนี้นะ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสี่ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสี่นี่ไงครับ อืม x เป็นศูนย์ y เป็นลบสี่ทีนี้กราฟของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ กราฟ กราฟครูแซมแซเป็นเส้นสีเขียวนะ นี่กราฟ กราฟ r inverse ก็ตอบแล้วครับ โอเคไหมครับ อ่า ทีนี้การบ้านมีข้อไหนบ้าง การบ้านครูแซมมอบให้เป็นข้อ อ่า ข้อ ข้อนี้นะครับ ข้อสามกับข้อสี่นะครับ การบ้านมีสองข้อนะครับ แล้วก็มีข้อนี้ด้วยดีกว่า มีข้อสาม ห้า สี่นะครับ การบ้านของสองข้อนะเด็กๆนะ ไอ้สามข้อนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่อีก คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ สวัสดีครับเด็กๆ